ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตหกล้านห้าแสนบาท การันตีผลตอบแทนรวม หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ เหมาะกับใครแล้วถูกจริงๆหรือไม่นะครับ ถูกรางวัลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับณ ปัจจุบันยังเปิดให้ฝากนะครับ สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตฝาก ห้าร้อย บาทลุ้น ยี่สิบ ล้านบาททุกเดือนนะครับ ฝากได้ที่แอป BAAC Mobile หรือธนาคารนะครับธกสทุกสาขาได้เลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากนะ บุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับ กลุ่มนิติบุคคลนะครับ ส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศ การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ ห้าร้อย บาท เปิดรับฝากทุกวัน ยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับ รับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับ วงเงินรับฝาก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ หรือ สามสิบ หมวด เปิดรับฝากนะครับ สองช่วงนะ ก็คือช่วงแรกนะครับ รับฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นต้นไปนะ ผ่าน BAAC Mobile นะ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ หมวด แล้วก็ผ่านทางธนาคารธกสนะครับ ทุกสาขานะครับ ซึ่งเปิดแล้วนะ อันนี้เขาปรับเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้น ก็คือเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิงหาคม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับ เท่ากับปัจจุบันเนี่ย แม้จะไม่ต้องรอเดือนกันยายนก็สามารถฝากได้นะครับ ช่วงที่สอง จะรับฝาก ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับเป็น สิบ หมวด โดยจะรับฝากก็ต่อเมื่อช่วงที่หนึ่งเต็มวงเงินแล้วนะครับ เต็มวงเงิน หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ธนาคารจะประกาศวันที่เปิดรับฝากช่วงที่สองให้ทราบอีกครั้งนั่นเองนะครับอายุการรับฝาก สอง ปีนะ ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝาก ดอกเบี้ยและเงื่อนไขนะครับ การจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ผู้ฝากถึงวันครบกำหนดนะครับ ระยะเวลาการฝาก สอง ปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละ สาม บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อปีนะครับ ธกส.จะโอนเงินต้นนะครับ และดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์นะครับ คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัตินะครับ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ผู้ฝากไม่ครบนะครับ สาม เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ การถอนจากมูลค่าสลาก สิบ บาทต่อหน่วยนะครับ ถอนคืนได้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตซื้อ หกล้านห้าแสนบาท จะได้รับ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วย หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยนั้นการันตีผลตอบแทนนะครับ ได้รับนะ ได้ถูกรางวัลนะครับ เลขท้าย สาม ตัวนะครับ ที่หมุน สอง ครั้งในแต่ละงวดนะครับ ถูกรางวัลเป็นจำนวน ยี่สิบหก หมายเลขด้วยกันนะครับ หมายเลขละ สองร้อย บาท สองร้อยคูณยี่สิบหก ก็เท่ากับงวดละ ห้าพันสองร้อย บาท อันนี้คือการันตีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณอาจจะถูกมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับดวงนะครับ อ่า ห้าพันสองร้อย บาทคูณ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทรับไปเลย ครบกำหนดได้ดอกเบี้ยหน่วยละ สาม บาท สาม บาทคูณ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยเท่ากับ สามหมื่นเก้าพัน บาท รางวัลบวกดอกเบี้ย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท บวกดอกเบี้ย สามหมื่นเก้าพัน บาท เท่ากับ หนึ่งแสนหก หมื่นสามพันแปดร้อย บาทรับไปเลยนะครับนี่คือรางวัลที่การันตีว่าถูกแน่นอนพร้อมอัตราดอกเบี้ยนะครับครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละห้าร้อยสามบาทนะครับคูณ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยเท่ากับ หกล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถูกรางวัลทุกงวดอย่างที่กล่าวกัน ห้าพันสองร้อย บาทต่องวดคูณยี่สิบสี่ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท หกล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทบวก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่ากับ หกล้านหกแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย บาทรับไปเลยนะครับก่อนจากกันนะครับแน่นอนว่าตัวสลากนะครับสลากออมทรัพย์ชุดมรกตเนี้ยนะครับมันมีการการันตีผลตอบแทนแล้วก็มีโอกาสลุ้นรางวัลอื่นๆนะครับเพราะนั้นหนึ่งข้อดีของสลากออมทรัพย์นะครับคือเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลนะครับซื้อในอัตราดอกเบี้ย ซื้อในจำนวนเงิน ห้าแสน บาทการันตีผลตอบแทนนะครับเลขท้ายเลขท้ายสามตัวแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่นะครับและแถมยังได้ดอกเบี้ยเมื่อถือครบสองปีนะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม